สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราจะมาสอนนะครับสอนหรืออะไรเดียคือมีคนถามมาพี่พวงมาลัยรูไม่ตรงทำไงอะไรอย่างเงี้ย ติดติดเขาไว้นานละมีรถเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถอดคอพอดีเลยเดี๋ยวจะได้อธิบายพอดีนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะโฉมปีศูนย์หกนะเครื่องเป็น Common Rail แล้ว ตัวเป็นตัว แอล เอส ขับสี่นะครับยกสูง พอดีว่าเขามาให้เปลี่ยนพวงมาลัยเนื่องจากพวงมาลัยเก่าอ่ะมันไม่สวยละมันเป็นพวงมาลัยวงเล็กนะ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาใส่คอมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าทำไมเขาถึงใส่คอสลับมาแบบนี้แล้วมัน mark ไม่ตรงแล้วคือยังไงนะเดี๋ยวดูนะอึ๊บเห็นไหมตอนนี้ล้อมันตรงอยู่นะครับนี่นี่นี่ดูในกระจกไม่รู้เห็นไหมนะล้อรถมันตรงอยู่ แต่ว่ารูน็อตไม่ตรง รูน็อตที่เป็น mark เนี่ยดันขวางอยู่ เห็นไหมแล้วรูแล้วรูที่ไม่ใช่ mark ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาพวงมาลัยเดิมเนี่ย พวงมาลัยวงนี้ใส่เข้าไปนะพวงมาลัยมันจะเป็นแบบนี้ นี่พวงมาลัยมันจะเอียงอย่างนี้ถามว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ใส่ mark ให้มันตรงล่ะ มันจะมีพวงมาลัยนาดี้นะพวงมาลัยนาดี้ รูน็อตอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมส่วนมากพวงมาลัยนาดี้รูน็อตจะอยู่ขาขวางมันจะไม่ได้อยู่ตรงอ่ะเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพามาดูพวงมาลัยนาดี้นะ เราเราดูพวงมาลัยนี่นี่เอานี้พวงมาลัยนาดี้ เห็นไหมรูมันจะอยู่ขวาง มันจะไม่ได้อยู่ข้างบนตรงๆเหมือนเหมือนพวงมาลัยนี้ทีนี้เนี่ยไอ้พวงมาลัยนาดี้เนี่ยไอ้ตัวที่เขาทำมาถูกๆอ่ะเขาทำรูขวางก็จริงนะแต่เขาดันทำระยะรูน็อตอ่ะให้มันเท่ากับรูบน ให้มันเท่ากับรูตรงนะไม่ได้ทำระยะเยื้องลงมานะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าระยะมันต่างกันแบบไหนนะ นี่ อุ้ยเดินขึ้นเดินลงหอบเหมือนกันนั่นน่ะขึ้นรถเนี่ยรถมันสูง แต่ดีนะครับน้ำท่วมนะหนีน้ำพอดีฮึบยา นี่ สังเกตดูรูพวงมาลัย นะสังเกตดูรูน็อตเห็นไหม รูนี้มันจะอยู่ล่าง ไอ้รูของขวางมันจะอยู่บนเห็นไหมระยะรูไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคันเนี้ยฟันได้เลยว่าเคยไปใส่พวงมาลัยนาดี้ตัวแรกๆมาที่เป็นตัวก๊อปแบบก๊อปแบบก๊อปไม่ดีอ่ะก๊อปเกรดไม่ดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดน็อต ของพวงมาลัยวงนี้ออกให้ดูนะ ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทาบให้ดูนะว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถอดคอนี้ออก อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดน็อตของอันนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาบให้ดู พวงมาลัยเก่าเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยโมโม่ก้านแบนนะแบบแบนแต๊ดเลย เดี๋ยว โหเลียหายไปไหนโหเลียโหเลียอยู่นี่ หกเล่มนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดถอดน็อตอันนี้ออกก่อน พอดีเลยได้สองเรื่องเลยเดี๋ยวจะสอนด้วยว่าใส่พวงมาลัยโมโม่แล้วไม่ดังทำยังไงนะเพราะว่าอันเนี้ยใส่แป้นแต่โมโม่มันไม่ดังแน่มันต้องลองสังกะสี ดูแล้วรู้เลยเนี่ย มันไม่เหมือนแป้นแต่ของนาดี้ถ้าแป้นแต่นาดี้ยัดได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาสังกะสีมาใส่ให้เขาแผ่นหนึ่งนั่นแหละ อ่าโอเค ถอดออกแล้วนะ ฮึบ ไว้อย่างนี้ก่อน แป้นแต่ เอาออกก่อน อ่ะมาเรามาดูตรงนี้กัน เห็นไหม นี่นะ mark มันอยู่เอียงขวาถ้าเราใส่พวงมาลัยไปเลยแล้วเราไม่ถอดคอมันก็จะต้องอย่างนี้ เห็นไหม มันมีรูน็อตสองชุดเห็นปะ รูน็อตอันนี้มันสำหรับรูน็อตตรงที่มันมี mark ถ้าเราขึ้นมาข้างบนมันจะใส่ไม่ได้ ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาตรงๆเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม รูน็อตมันจะไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเราต้องใส่รูนี้ อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องถอดคอออก ถอดคอออกมานะแล้วขยับ mark ให้ขึ้นมาตรงๆทีนี้เราต้องใส่พวงมาลัยไปก่อนเพื่อที่เราจะถอดคอไม่ให้ไม่ให้พวงมาลัยมันมันบิดนะ เดี๋ยวผมเอาพวงมาลัยวงเก่าใส่แล้วเราโน้มพวงมาลัยวงเก่าเอา ของใหม่ได้ไม่เสียของ ฮึอ่าหลุดแล้วดีนะน็อตไม่แน่น น็อตแน่นละหนุกหนาเราเลยทีนี้ อ่ะ เสร็จแล้วถอดคอออกนะครับ คอเนี่ย มือดึงไม่ออกนะเห็นไหม ต้องใช้สามขาดึงนะ เอาพวงมาลัยโหนอะไรก็ไม่ออกแล้วข้างในสกปรกเลยเดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดให้เขานิดนึง นี่นี่ ใช้สามขาดึง ขอแค่แก๊ปเดียวนะหลุดแล้ว อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อ่าโอเคออกแล้วนะ เลอะมาก เนี่ย ปัดฝุ่นให้เขาหน่อย อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ค่อยมีใครแกะออกมาหรอก มีแต่ช่างเนี่ยแหละที่จะเป็นคนแกะออกมา นี่ มีหัวแอร์แบ็กด้วยนะไฟโชว์แน่ๆเลยเนี่ย ไฟแอร์แบ็กโชว์ โอเคไม่เป็นไรเราใส่คอพวงมาลัยเก่าลงไปก่อน นี่นะ ได้ในระดับหนึ่งแหละได้ประมาณแค่นี้แหละอย่าไปเอาน้ำล้างเลยอย่าไปถึง อย่าไปถึงกับขั้นเอาน้ำล้างเลยแค่นี้พอละ อ่าโอเคใส่คอลงไปคืนนะครับ อย่าลืมนะมาต้องมาต้องตรงๆนะ อืมโอเคลงละ ไขน็อตล็อกครับ นะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้สังกะสีมาให้ดูมันจะแถมมาในคอพวงมาลัยทุกทุกกล่องนะครับไอ้สังกะสีตัวเนี้ย ยังไงมันก็จะแถมไปนะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าใส่นาดี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ่ะโอเคอันนี้เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้า ฮึบ เสร็จแล้วเราก็ ไม่อยากผมไม่อยากให้มันหมุนผมอยากให้มันอยู่งี้ ใส่พวงมาลัยเก่าทีนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะโหนเราจะโหนน็อตพวงมาลัยกัน โอเค นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ปีกมันคืน อันนี้ใส่ปีกนี้คืน ใส่น็อตอ่าสายแตวแทงเข้ามา สาย แอร์แบ็ก ขดไว้ข้างๆนี่ขดไว้ข้างๆอย่างนี้ นี่ก็อย่างนี้ นะเสร็จแล้ว ตัวข้อพวงมาลัยไว้ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ แป้นแต่โมโม่รุ่นเนี้ย มันลงไปพอดีคอเปล่าวะเห็นนะมันใส่ลงไปแล้วมันจะหลวม ใส่ไปมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยพอดีคอเท่าไหร่ เราง้างขานี้ออกมาหน่อย เราไม่ต้องใส่อันเนี้ยมันพอใหญ่อยู่เราไม่ต้องใส่ไอ้นี่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ตัวสังกะสีรองก็ได้นี่เราดึงขามันออกมาหน่อย ให้ตัวขาตัวเนี้ยมันดันอยู่กับคอพอดีนะครับพอเราใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมขามันจะดันอยู่ตรงคอพอดีเห็นไหม เอาพวงมาลัยประกบก่อน นะ อันนี้ อันนี้เอาน็อตออก เอาน็อตออกก่อน เหลือไว้ตัวเดียวไว้ไขก่อน นะ นี้นะ เอาออกเสร็จเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะ พอพอดันได้ปุ๊บลองกดแต่ดังไหม ไม่ดังเห็นไหมเพราะนั้น ไปเอาสังกะสีมาใส่จะได้จบไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวผมเดินไปเอาสังกะสีแป๊บหนึ่ง ให้รูมันตรงกันก่อน นะ รูตรงกันเสร็จ น็อต ใส่ฝาประกบก่อน นะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วไข ไขให้ได้ก่อนหนึ่งตัว นะ เสร็จแล้วผมจะไขตัวล่างอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วทีนี้เรา โอเคนะพอเราไขลงไปได้ในระยะหนึ่งนะมันก็ นั่นแหละลงละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแป๊บหนึ่งแม่งไม่ดังอีกแล้วเมื่อกี้ยังดังอยู่เลย อ่าแป้นแต่มันลึก ลึกๆหน่อยก็ดีได้ไม่ค่อยลั่น เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไขสับนะครับเหมือนเดิมนะ ตัวนี้เสร็จแล้วมาตัวนี้ เสร็จแล้วมาตัวนี้ อ่าโอเคเสร็จแล้วมาตัวนี้ โอ้โห เสร็จแล้วมาตัวนี้ อ่าแล้วก็มาตัวบน โอเคเท่านี้ก็แข็งแรงแล้ว โอเค กดแต่มากไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนด่าเมียพ่อเอา <laughs> เสร็จแล้ว อึ๊บโอเคอ่ะย้ำอีกทีนะดูว่ามันแน่นไหม เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยโมโม่นะ อ่ะเราแถมประแจไว้ให้เขาใส่ไว้ในรถไปเลย เสร็จแล้ว พวงมาลัยโมโม่ ประมาณนี้ประมาณนี้